ไม่ต้องตาม mark นะ mark ละมั่วเออนี่แหละ
นี่ไง
แล้วก็ไปทางขวาไปทางซ้ายดิทางซ้ายถ้าทางขวามันกลับไป นั่นแหละใช่ป่าวะ ใช่ดิ
ไอเฮียแล้วไง ตามกูอีก ไอเฮียแล้วไง
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วแต่มันต้องออกทางนู้นไง
ใช่
โดน
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ไอ้เฮียทำไมมีหลายประตูจัง แสดงว่าต้องหาทางเข้าประตูเหรอ
ใช่
วิ ได้ยินเสียงมันหายใจใช่กูได้ยินมากเลยตอนเนี้ย
ถ้าใครพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ที่นี่ฉันขอโทษฉันกำลังปิดประตูข้างหลังฉัน สิ่งนั้นตามฉันมาผ่านเขาวงกตตั้งแต่ฉันถึงคันโยกฉันได้ยินเสียงฝีเท้าที่กระแทกและล
และกูก็เปิดประตูแล้ว และกูก็
มหายใจแหบ
และ
ต้องหนีจากมันฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะไปต่อได้เพราะรู้ว่ามันกำลังติดตามฉันอยู่ เราต้องไปหาเนี่ยนิก
กูได้ยินเสียงแม่งวิ่ง
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ยังไม่ถึงดี ยังไม่ถึงที่หมายดีเลย
ฟังดิฟังดิ
ไม่ฟัง ไม่อยากรู้ว่ามันคืออะไรเฮ้ยหนังสือ เอ๊ะ
ปิงเฉย ไปไหน
งั้นเราไปทางนี้อะ
ขอไปครับดิขอไปครับดิ
ทำไมวะ
ไม่ทำไมล่ะ
ไม่ให้ <laughs> กูไปแล้ว รถอยู่ไหนอะ เดินไปข้างในเหรอ
กลับ ไม่เออใช่
โดนเหรอ
ยัง
มันเดินไปทางโอ๊ตอะ
โดนว่ะ
เรียบร้อยกูไปต่อ <laughs>
ตัวใหม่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 
วิเจอหนังสือเก็บก่อน
นี่เราเปิดประตูเหรอวะ
ใช่
แมปตรงนี้ยังไม่เข้าเลยไม่มีใครเข้าเลย
โดนว่ะ
อาจารย์เอ๋อุ้ย
อ้าว
ปิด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 
เฮ้ย เมื่อกี้ก็ปิด
ไปปิดไป
เมื่อกี้ก็ปิดแต่ก็โดน
I don't understand. Why isn't this working?
ฉันไม่เข้าใจ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
My blood is on the skull. The effigy's there.
เลือกและก ระดูก เอฟกี้แปลว่าอะไรอ่ะ
This is hopeless. It seems the Fur family curse still lives on.
หวัง ลมๆแรงๆ
ทูสติลเลย
ทำศพให้แล้วกัน ฝังศพให้แล้วกัน
อายุโนเพียง
ฝังศพให้ฝังศพให้
วัวศพไม่จะเรียวแสงเอาวันนี้แหละ
<laughs>
แล้วไอ้ตัวนี้มันต้องทำไงมันถึงจะรอด
ไม่รู้อ่ะ
ดูพี่เห็นนะแต่ลืมละ
อุ้ยอะไรวะน่ะ คืออะไรอ่ะ
อันนี้เปล่า
มันไม่มีไข่อ่ะโอ๊ต ดูดิ
One Fang your bean
โอ๊ต โอ๊ต มันไม่มีไข่อ่ะ
คนนี้วะ
ขวาร้ายซ้ายดีไป <laughs> เจอซ้ายเลี้ยวซ้าย อะไรครับเนี่ย
เอ้ยอันนี้มันด่านอะไรวะ
Start here เริ่มจากที่นี่ Next one is to the right ต่อไปไปที่ไฟแสง อีกอันนะอ่านไม่ได้อะ
อ๋อไม่ต้อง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 อ่านล็อกนิก
Getting the order wrong เลยเชส อ่าน
นิกนี่
อะไรอะ
หมุนลูกศรด้วย อันนั้นอันที่หนึ่งใช่ไหม พอไม่ใช่มันจะกลับไปที่เดิมไว้หมุนอันนั้น หนึ่ง ไม่ได้วะ
มันมีคำบอกไว้อยู่เพื่อน
ใช่ หรอ
What of this thing one turn
เฮ้ย นิกนิกมันมาปิดไฟปิดไฟ
กูก็โดนอยู่ดี
คามหาเราคามหาเรา
มันอยู่ไหนวะ กูโดนอีกแล้วเหรอ เอ้า จะโดนคู่เลย
แปลว่าห้ามขยับ
ขังกูทีกูอยากอยู่ในนี้ กูไม่อยากไปไหนแล้ว 1 2 3ไม่ใช่อันนี้1 2 3
ไม่ว่า
นี่ไม่ใช่4 1 2 3นี่สี่ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่1
น่าหรอ
2 3 4ไม่ใช่1 2
น่าหรอ เนี่ย
3 4ไม่ใช่1 2 3 4 5ไม่ใช่1 1 2เดี๋ยวนะกูผิดอะไร1 2 3 4 5 6ไม่ใช่อะไร 2 3 4 5 6 7 8 easy guys หายปิงยังเสร็จแล้วเนี่ย
ปิงดู
หายปิงยัง อย่าบอกนะมาหายปิงตอนกู แกะ puzzle เสร็จแล้ว
<laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะออกไง objective แล้ว
อ๋อ ออกมาแล้ว
เอ้า แบบใหม่
เด็กเล่นว่ะ โหลดผีปะเนี่ย ไอ้หนังสือ
ไม่น่ามีนะ
ในเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเราใช้เป็น สีชมพูแล้วกัน เพราะตรงนี้เป็นแมป
งั้นเราเขียวก่อนนี่ชมพูอะไร
อุ้ย
อืม
ไป โอ้ตกใจหมดเลย
อุ้ย
ก็แค่เสียงถือเอ้ยแน่จริงก็มาเป็นตัวดิวะ
เดี๋ยวตัวน้ำจะมาดิ
อ่ะ ได้เฉย
อืม
ได้นั่นเฉยเลย
งั้นก็เหลืออีกสามใช่ปะ
ใช่เฮ้ยตรงนี้มีหนังสือด้วยเพื่อน ภารกิจเคลียร์ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นสีเขียวต่อ เดินต่อ
เรามาเขียวกันย้ำๆไว้ ไม่ว่าเสียงเนี้ยมันน่าจะเป็นเพราะว่ามันมีตัวมาแหละ
งนไปแล้ว งั้นก็ไปทางนี้ อย่างไร
นั่นไง
วิ่งดิครับรออะไร กูได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเหมือนคนจะไม่รอด
ช่วยด้วย ช่วยด้วยเวทอะช่วยด้วย
คานมาได้ไหม
มึงทางไหนอะ
คานมาทางที่เดินเข้ามาเมื่อกี้
ถูกปะ
ไม่เห็นนะ
คานช้าจะตายนะ
เออเห็นแล้ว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 
ไม่น่าทันวะ กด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 นั่นแหละ ไปจากนี่เหอะ
น่ะเป็นไง
ไปจากนี่เหอะ
แล้วมันไปไหนอ่ะ เราต้องไปต่อนะ เดินตามมาทางออกอย่างเดียว วิ่งดิครับรออะไรน้องวิ่ง วิ่ง วิ่ง ตามมาไหม
ไอ้เห็น
เห็นไหม
ไอ้หายเห็นลูกตาเลยวะ
เฮ้ยมันต้องวิ่งเว้ยมันต้องวิ่งเว้ย ต้องไปทางเมื่อกี้แหละ ประตูแรกก็ได้ปะ
อืม ประตูนี้ไปมาแล้ว
เนี่ยเหรอ
อืมก็มาไว้นี่ นี่ประตูนะ เนี่ย
ไป let's go
ตันมันมีตัวมานะ กลับเถอะกลับเถอะ
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
เสียงเพลงอ่ะ
ไม่เราไม่ได้เปิดเสียงเพลงไว้
เปิดเสียงดิ
ไม่อะ <laughs> เปิดก็รู้ดิมันจะมาตอนไหน เปิดแต่เสียงคำราม
ใกล้วะมันมาใกล้วะ
ไม่รู้เดินอย่างเดียว
ย่องไหมลองย่องไหม
กูวิ่ง กูไม่ย่องกูวิ่ง
<laughs>
โอ๊ตอย่าบอกนะโดน
วิ่งอยู่
โอ้ยแม่งมาหากู
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ ทำไมมันตามเราได้วะ
ไม่รู้ว่าเราหลายโค้งมาก เจอเฮีย10 กว่าโค้งไม่รู้
เฟสทุ่งนี่อะนะมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ ไม่เคยไป
ไม่ไอ้ที่มันให้เก็บอะไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
โอ๊ตเรามาเจอโต๊ะครอบครัวกำลังกินข้าวอ่ะ
อืม
เฮ้ย อะไรอ่ะจู่ๆก็มอง
มัน objective
ใช่ เก็บได้มาอันหนึ่ง
ของนี้เหรอ
ใช่ จู่ๆมันก็
แล้ว quest กิน
โต๊ะกินข้าวงั้นเหรอ ต้องเดินไปต่อ เฮ้ยเจอกูอีกแล้วเหรอ กูไปละ เฮ้ย อย่าบอกนะนี่คือ greenhouse
ใช่เหรอแล้วทุ่งหญ้าวะ
<laughs> เนี่ย Object Update อะกูเจออีกแล้ว ไอ้เหี้ยวิ่งหนีจนมาเจอ
ก็เหลืออีกอันนึง
What the fuck
ใช่เปล่าเหลืออีกอันนึงหรือเปล่า
ก็เหลือ
หรือสอง
2 อัน ก็เหลือฟาร์มกับ greenhouse เหลือที่โอ๊ต
เออเนี่ย ฟาร์มแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
เอ้า เราโอ๊ตอยู่ที่ฟาร์มไม่ใช่เหรอ
ใช่ มันมีบ้านนะแต่มันไม่มีให้เก็บอะ
เรากำลังวางของไว้ให้เต็มไอ้นี่อยู่ จะได้รู้ว่าตรงไหนมีทางนี้ มึงเดินผ่านหน้ากูอย่างนี้เลยเหรอ อะไรอ่ะ เนี่ยกูได้สูตรแบบมั่วๆมา ฮัลโหล 2แล้วก็ไป2อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาอันที่4เมื่อกี้อันที่เท่าไหร่วะ3ไม่ได้อันที่1ไม่ได้3 2 1 2 4 2 3 2 1 2 4 3 2 1 2 4 3 3 2 1 1กูไปเรื่อยละ3 2 1 2 4 3 2 5 2ได้
ใช้ผมหนึ่งอีกที
1อ่ะ1ใช่ไหม หรือว่าได้แล้ววะอ้าวได้แล้วนี่
อ่ะ
ปิดทำไมเติมมากินน่ะ ปิดแล้ว
ไปยัง easy ตรงไหนไอสัตว์ตั้งนาน
easy เลยนั่งปวดหัวบอก easy นั่งปวดหัวอยู่บอก easy
ไม่ต้องตาม mark นะ mark ละมั่วเออนี่แหละ
นี่ไง
แล้วก็ไปทางขวาไปทางซ้ายดิทางซ้ายถ้าทางขวามันกลับไป นั่นแหละใช่ป่าวะ ใช่ดิ
ไอเฮียแล้วไง ตามกูอีก ไอเฮียแล้วไง
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วแต่มันต้องออกทางนู้นไง
ใช่
โดน
ไอ้แมปนี้
เฮ้ย chapter 2
เฟ ส chapter 2
complete นะ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.